And I'll follow you back to your room, watching you bloom in the light of the moon.
สวัสดีครับทุกคนครับเอาละครับแหมอารมณ์กำลังมันๆกันต่อเนื่องนะครับเสาร์อาทิตย์แบบนี้กลางคืนดูบอลกลางวันมาดูมันๆ บี ซี แอล กันดีกว่า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก ครับผมซีซั่น full team สโมสรปัจจุบันคู่ชิงชนะเลิศครับผมพบกันนะครับระหว่าง Arsenal ครับเล่นโดยคุณก้าเข้าชิงชนะเลิศครั้งแรกพบกับแชมป์ สิบสาม สมัยคุณจอมเล่นลิเวอร์พูลครับผมใครจะเป็นแชมป์ซีซั่นนี้ไปดูกันเลย
สวัสดีครับ ผมจอมจากคลับโปสเปอร์เจอกันครับ
สวัสดีครับผมก้าพนัทฝากเชียร์ด้วยครับ
มาดูการจัดทีมกันก่อนนะครับฝั่งลิเวอร์พูลของคุณจอม สี่ หนึ่ง สาม สอง Quick Counter ประตูเป็นอลิสันเบเกอร์ครับคู่เซนเตอร์อีบายมาโกนาเต้กับโบจิฟานไดแบ็กซ้ายแอนดูโรเบสันแบ็กขวาเทนอเล็กซานเดอร์อาโนมิดฟิลด์ตัวรับสเตฟานแบเซติสตัวกลาง ซี เอ็ม เอฟ นะครับผมเตโก้คันทาร่าปีกด้านซ้ายปีกต่ำยืนกึ่งๆคล้ายๆเป็น เอ เอ็ม เอฟ นะครับผมเคอร์ติสโจนด้านขวาโดมินิกสโตโบสไลครับผมคู่หน้าโมฮัมเหม็ดซาร่ายืนแบบกึ่งๆหน้าต่ำนิดนึงนะครับกับดาวินนูเยสนะครับส่วนฝั่ง Arsenal ของคุณก้าครับ สี่ หนึ่ง สี่ หนึ่ง เอาไวเช่นเคยครับประตูเป็นอารอนลามสเดลคู่เซนเตอร์กาเบรียลมากันเยสกับวิลเลียมซาลิบาครับแบ็กซ้ายโอเล็กซานเดอร์ชินเชนโกด้านขวาทาเคโรโทมิยาสึครับมิดฟิลด์ตัวรับดีแคไลส์มิดฟิลด์จากซ้ายไปขวานะครับเลอันโดทอสซาเอมิลสมิธโลนะครับมาตินโอเดกัดกัปตันทีมและบุกโยซาก้าปล่อยหน้าเป้าให้เป็นหน้าที่ของคายฮาวเวตนั่นเองนะครับผมอ่ะลองชนะเลิศทั้งคู่ก็เอาชนะคู่แข่งกันมาแบบหืดจับเหมือนกันทั้งคู่นะครับกว่าจะมาถึงรอบชิงชนะเลิศแบบนี้แต่ละซีซั่นเนี่ยคือไม่ใช่เส้นทางง่ายๆนะ เอาละครับเกมเริ่มครับผมลิเวอร์พูลของคุณจอมขอเคลียร์ก่อนนะครับบุกจากซ้ายไปขวามากับชุดแดงครับส่วน Arsenal ของคุณก้าครับบุกจากขวาไปซ้ายครับมากับชุดเหลืองๆเขียวๆสีตองอ่อนนะครับผมอรอบรองชนะเลิศก็ใช้ชุดสีนี้นะครับ บอลเป็นของคุณจอมได้บุกครับโจนส์เบอร์ไนซาร่าเดี๋ยวมันทางยิงลูกนี้โอ้โหเต็มหน้าหงายเลยครับผมโทมิยาสึแหมใช้หน้าบล็อกได้ครับถือว่าคุ้มค่าครับเพราะว่าในเกมไม่มีเจ็บอยู่แล้วครับบอลเป็นของคุณจอมอีกครั้งหนึ่งฮะจุดพลุไปข้างหน้านูเยสมงชงมาไม่ได้ครับผมคู่หน้าอ่าแล้วไปขโมยมาได้ครับซูเปอร์สตาร์เปิดแล้วไม่ถึงนูเยสครับซาลิบาง้างขาเคี่ยวออกมาแกะออกมาให้ได้ครับฝั่งของคุณก้าแกะได้ไหมทอซาทอซาม้วนหนึ่งรอบหนึ่งรอบแล้วไปต่อข้างหน้ามีเพื่อนขออยู่แต่ย้อนมาที่ซินเชนโกโอเดกาดไลท์อุ้ยขวาสุดริมเส้นมีรออยู่ครับเป็นเอาวายอยู่แล้วนะครับต้องระวังแบบนี้จังหวะแบบนี้ครับซาก้าซาก้ามาดูกับโรเบร์ตสันครับซาก้าฉีกเข้าในซาร่าซาก้าไม่ใช่ซาร่าซาก้าม้วนไปม้วนมาม้วนซ้ายม้วนขวายังไปต่อได้เส้นหลังแล้วเปิดลูกนี้โกนาเต้เคลียร์ออกมาได้ครับมาสุดท้ายเปิดไม่แม่นอ่ะยังเก็บมาได้ครับผมทมิสึภาษาจับเหลี่ยมนี้สวยมากหนีออกมาแล้วจะหักเข้าไปข้างในก็ติดโซโบครับแล้วให้ข้างหน้าที่ซาร่าซาร่าดาวินขอแล้วครับแต่ว่างัดมายาวๆให้เคอร์ติสโจนดูดบอลลงอ้าวบอลกลายเป็นเป็นใจเอาบอลลงสวยครับไปเส้นหลังแล้วเปิดได้ไหมไม่ได้โดนกระแทกลูกนี้ ได้เตะมุมหรือเปล่าครับเหมือนเหลี่ยมจะไม่ได้เตะมุมด้วยนะครับเป็นลูกตั้งเตะจากผู้รักษาประตูครับ จับยาวไปนิดนึงฮะ คุณก้าสไตล์การเล่นเนี่ยก็น่าสนใจนะครับถ้าเกิดใครได้รับชมคลิปในรอบรองชนะเลิศนะครับจังหวะการครองบอลดูดบอลดึงบอลคลึงบอลเลี้ยงบอลหมุนอนาล็อกเหลี่ยมบอลทางบอลเชิงบอลสูงทีเดียวนะครับส่วนคุณจอมนี่ก็ไม่ต้องพูดถึงนะแชมป์สิบสามสมัยนะครับฝีมือ มาดวลกันแบบนี้สมน้ำสมเนื้อแน่นอนเตียก็ จะดึงกระติดดีแคไลส์ มาที่มิสมิธโลครับออกมาทางซ้ายทอสซาดวลกับอาโนทอสซาให้มาช่องนี้โดนดักอยู่แล้วกับฟานไดจับบอลได้วางทันทีนะฮะคุณจอมเหมือนแกจะเปลี่ยนสไตล์การเล่นเป็นวางบอลให้นูเยสพักให้กับซาร่านะครับเห็น สองสาม จังหวะแล้วนะครับเหมือนพยายามเรียนรู้วิธีการเล่นใหม่ๆอยู่เสมอแต่ต้องดูนะครับว่าแมตช์นี้จะเล่นแบบไหนนะครับผมจากที่สังเกตเล่นเป็น quick counter แล้วก็หน้าคู่แบบนี้นะครับบอลให้กับนูเยสแล้วมาครับผมโซโบสไลให้ดาวินจะแต่จังหวะจับบอล double touch แล้วยิงก็ยังคงต้องใช้อยู่เหมือนเดิมนะครับมาดูคุณก้าบุกขึ้นมาบ้างครับโอเดกาดรอจังหวะจะให้ซาก้าไม่ได้เดี๋ยวธงขึ้นม้วนกลับมาให้ฮาเวตง่ายๆดีกว่าครับสมิธโลแล้วตบมาด้านซ้ายทอสซาพื้นที่มีนะครับทอสซาเอายังไงดีกระชากลากเลื้อยไปแล้วงัดลงเดียว ไม่ถึงเคลียร์มาได้ครับฝั่งลิเวอร์พูลคุณจอมและจะสวนนาทีครับเคอร์ติสโจนตับ แต่งบอลเหลี่ยมนี้สวยนะครับแต่ว่าคนที่สวยดักทางได้ดีกว่าก็คือเทมิสึนะครับซาก้าไปไม่พ้นโรเบอร์สันครับบอลเป็นของลิเวอร์พูลอีกครั้งหนึ่งครับโจนส์ โจนส์มองข้างหน้านี่ไลส์จะมาดักแล้วนะครับบอลมาถึงซาร่าให้ต่อมาที่สโบสไลน์จะคืนที่ซาร่ามากันเยสยังดักได้อยู่ครับเชิงบอลเกมรับยังดีอยู่นะครับยังไม่มีใครผิดพลาดให้เห็นนะครับซินเชนโก้ไลส์ริมเส้นฝั่งขวาสุดซาก้ารออยู่แล้วครับเอาไวนานๆเราจะได้เห็นเอาไวนะครับทะลุทะลวงมาถึงรอบลึกๆแบบนี้นะครับ แล้วจะไปถึงฝั่งฝันหรือเปล่าแต่ปกติที่ผ่านมาคุณจอมก็ใช้เป็น long ball counter แล้ววันนี้ใช้เป็น quick counter นะครับเราได้เห็นสิ่งที่แตกต่างไปจาก คลิปคู่อื่นๆอยู่พอสมควรเลยทีเดียวนะครับ ได้ฟาวครับลิเวอร์พูล กลางสนาม เจโก้คันทาร่าครับ อยู่เฉยๆที่เพื่อนจะส่ง <laughs> เป็นใครก็หงุดหงิดนะลูกฟรีคิกแบบนี้เนี่ยเราจะส่งสั้นนะวิ่งหนีบอลอยู่นั่นแหละอ่าบอลเป็นของคุณก้าไปครับซาก้าให้ไปข้างหน้าแล้วครับสมิธโลม้วนหนึ่งรอบสมิธโลม้วนกลับมาหนึ่งรอบครับหมุนแล้วให้ที่ซาก้าซาก้าไปเส้นหลังล็อกดึงกลับมาซาก้าเปิดเลื่อนๆแล้วฮาวเวิร์ดจ่ายคืนมาออริกันโอ้โห ใจเย็นหนังขุนเข่าครับผมเย็นเย็นเยือกเหลือเกิน โอ้ไม่ยิงครับดูครับจ่ายนิ่มๆกับซาก้าเรานึกว่าจะเปิดมงนะไม่เปิดนะครับจ่ายเรื่อยๆย้อนมาดูครับ เล่นเหมือนแบบโกหนูอ่ะเหมือนบอลแถวโรงเรียนวัดอ่ะโอ้จ่ายแบบบอลแบบใจเย็นมากครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับคุณก้าท้าชนนะนำคุณจอมไปแล้วครับผม โอ้ยสามสิบเจ็ด สามสิบแปดนาทีครับความตึงมาแน่นอนครับผมมาแล้วด้วยห้านาทีสุดท้ายครับบอลบุกของคุณจอมนูเยสแต่บรรทัดให้นิดหนึ่งให้ซาร่าโอ้โหโดนกระแทกโชว์แล้วชาร์จครับผมมากันเยสออกมาทางซ้ายครับทอสซาทอสซามาดูกับอาโนทอสซาไม่เหลี่ยมดูครับโอ้โหดูดูดบอลดึงบอลครับเล่นเหมือนใช้จอยสติ๊ก <laughs> มีดึงบอลดูดบอลเสียบอลยากด้วย วางยาวนี้เล่นเป็นเอาไวนึกว่าเล่นเป็นสไตล์ long ball counter หรือ possession game นะครับไม่ใช่นะครับ รอจังหวะบอลเติมริมเส้นนะครับ เตอร์เลยครับผมดูฮะดูความจ่ายบอลครับ
There will be one minute added time.
ทอสาโอดูเหลี่ยมพลิกครับ แล้วฝากไว้สมิธโลตวัดย้อนโอ้โห เหนือชั้นจริงๆฮะงานยากของคุณจอมเลยครับแมตช์นี้เนี่ย หนึ่งศูนย์ด้วยนะครับฝั่งของ Arsenal คุณก้าครับผมขึ้นนำลิเวอร์พูลของคุณจอมไปฮะ ทำได้ดีมากทีเดียว นะครับ
So that was the first half. Still plenty of time left for a comeback.
แชมป์สิบ สามสมัยจะกลับสู่เกมได้หรือเปล่าครับผมเปลี่ยนเป็น สี่ สาม หนึ่ง สอง หรือว่าจะเป็นคุณก้าที่จะคว้าแชมป์สมัยแรกเป็นแชมป์หน้าใหม่ใน บี ซี แอล ของเรานะครับ สู้กันต่ออีก สี่สิบห้า นาที เราแข่งกัน แปด นาทีนะครับ ปกติถ้าเกิดเราเล่นกันทั่วๆไปเนี่ยเวลาเล่นอีเวนต์หรือเข้าไปเล่นอะไรก็ตามมันจะ default ที่ หก นาทีนะครับแล้วก็เพิ่มเป็น
Substitution in progress.
แปด นาทีนะครับ แข่งนัดเดียวตัดสินเลยนะครับ ถ้าเสมอก็ต่อเวลาพิเศษ ถ้ายังเสมอก็ดวลจุดโทษนะครับคุณจอมเปลี่ยนแผนแก้เกมจะแก้สถานการณ์ได้หรือเปล่าครับเอาละครับนูเยสให้ซาร่าโซโบสไลมากัน สี่ ห้า คนสีเขียวดักอยู่เพียบเลยครับผมยังไงครับซาร่าให้ง่ายๆครับเตียโก้เตียโก้ไปไม่ได้ต้องย้อนมาครับอาโนยัดไปโซโบสไลพลิกพลิกเข้าซ้ายไหมจะตอกส้นมาฉลับยังเข้าทางโจนส์ให้โซโบสไลฉลับไลส์ดักได้ดีฮะเกมรับยังแน่นปึกปึกอยู่ครับปืนใหญ่แล้วฉีกมาทางด้านขวาครับซาก้าไปไม่ได้ก็ดึงกลับมาดู มีดึงบอลดูดบอล มีดึงมีขึงด้วยนะ โอ้โหทวงท่าลีลาเหลือร้ายเหลือเกินครับคุณก้ามาใหม่ครับผมโอเดกาดให้ไปฮาแวตริมเส้นเมียรออยู่แล้วครับมาร์ติเนลลี่ลงมาใหม่นะครับผมเอายังไงดีมาร์ติเนลลี่กระชากไปมาอีกทีนึงถึงไหมถึงไหมโอ้โห โอ้โหไม่ใช่งานง่ายสำหรับคุณจอมเลยครับวันนี้ อ่าตอนต้องดูครับผมประสบการณ์เยอะอยู่แล้วครับไหลมายาวๆไม่ถึงกติดซิงเชนโก้กลับกลายเป็นว่าครึ่งหลังมานี่ครองบอลได้ดูเหมือนว่าจะดีกว่ามากกว่าโอกาสสร้างโอ้โหดึงกลับมาสวยครับฮาแวตฮาแวตไปต่อไม่ได้ครับติดอาโนมาครับคุณจอมขอบ้างครับขอบุกบ้างครับเตียโก้ช้าการไม่ได้แล้วช้าไม่ได้การแล้วครับผมนูเยสนูเยสจะคืนที่เตียโก้โอ้โหมากันเยสกระแทกมาแต่ไกลเลยครับเอาบอลกลับคืนมาได้
The attendance for this match was seventy thousand nine hundred eighty-seven.
ทำไป ทำมาเผลอแป๊บเดียวเหลือสามสิบ นาทีในเกมนะครับ โอเดกาดพลิกหมุนมาสวยครับฮาแวตออกมาขวาสุดครับผมเอาไว้รออยู่แล้วครับซาก้าโอ้มีดึงมีโยกเข้าในแล้วฮาแวตแตะเหลี่ยมเข้านี้ตอกส้นมาโอ้โหถ้าถึงนี่ยังสวยเลย ว้าเพลินตาทีเดียวเชียวครับผมลองดูเพลนี้ของคุณจอมครับจะเอาคืนได้หรือเปล่าครับซาร่าให้มาที่โจนส์มาที่ดาวินคืนที่โจนส์ข้างในมีเพื่อนอยู่เปิดเข้าไปมากันเยสเคลียร์ออกมาแล้วสปอร์ตไลน์จะหนุนขึ้นไปทีหนึ่งไม่ได้เข้าทางซาลิบาแล้วโอเดกาเตะฉลับบอลเป็นของคุณจอมได้ไหมยังดักได้อยู่ครับโทมิสึโอเดกาต้องระวังสวนด้วยนะครับสวนริมเส้นกระแทกลูกนี้โกนาเต้ขึ้นมาสวยครับแล้วบอลกลับคืนมาได้นูเยสไหลมาช่องนี้สปอร์ตไลน์จะหักกลับมาไม่ได้ฉลับครับตวัดแก้ไปแก้ไปแล้วแม่นเบาไม่ถึงเพื่อนครับเอาละครับคุณจอมคุณจอมช่วงนี้ขอหน่อยครับจอมไทม์มาหรือเปล่าครับผมจอมไทม์มา <laughs> มีเดอะเฟอร์กี้ไทม์ที่จอมไทม์จะได้หรือเปล่า แต่ยังแกะออกมาได้ครับพอแกะออกมาได้ก็ไม่ได้โอ้โหโดนกดดันอะไรเลยนะครับผมครองบอลแกะออกมาแบบเบาๆใจเย็นแล้วบุกมามีพื้นที่ต่อเลยครับคุณก้ามาซาก้ายิงลูกนี้ สองศูนย์ ครับโอ้โห คายฮาวัต ดูครับคุณจอมบุกอยู่พักใหญ่นะครับแกะก็แกะออกมาได้แบบเนียนๆตาพอแกะออกมาเนียนตาปุ๊บริมเส้นทำงานเลยครับผมวายเอาวายของซาก้านะครับไป รอริมเส้นแล้วตบเข้ามาซาก้าโฉบเข้ามาข้างในโอ้โหวิธีการเล่นน่าสนใจทีเดียว
The goal scorer for Arsenal after seventy-three minutes is
ครับ วิธีการเล่นแผนการเล่นสเต็ปการเล่นนะครับ
number twenty-nine,
เข้าใจจังหวะการเคลื่อนที่ได้ดีทีเดียวครับสำหรับเอาไวเราไม่ได้เห็นใครที่ใช้เอาไวแล้วเล่นสไตล์นี้มาพักใหญ่เลยนะครับไม่ค่อยจริงๆนะฮะส่วนใหญ่ที่ผ่านมาเล่นเอาไวกันก็จะเปิดหม่งเกมมิ่งเนาะเออวางริมเส้นแต่นี่คุณก้าแทบไม่เห็นเปิดเลยนะฮะคือเปิด
Kai Havertz.
จังหวะออกตัดให้ปีกตัดเข้าในแล้วเล่นกับบอลเล่นกับพื้นอ่ะโอ้โหเป็นเอาไวสไตล์ตะกี้ตะก้าตะก้อเลยครับผม <laughs> คุณจอมต้องเปลี่ยนแผนอีกหนึ่งครั้งครับตอนนี้ สาม สี่ สาม หนึ่ง สี่ สองฮะ ต้องเปลี่ยนแผนแก้เกมตลอดเวลาครับเพราะว่ารูปแบบการเล่นการยืนของนักเตะนี่ก็ส่งผลเหมือนกันนะครับ บางทีการยืนไม่เข้ากับที่เราถนัดเนี่ยการต่อบอลการบิวอัพเกมก็ส่งผลนะครับมันตันรวมถึงเกมรับด้วยนะครับ
Substitution on the field,
เพราะฉะนั้น อย่าฝืนเล่นแผนเดียวๆเสมอนะครับเพราะฉะนั้นก็ลองดูว่าคุณจอมจะแก้ไขได้หรือเปล่ากับสองลูกเหลือประมาณสิบห้านาทีเท่านั้นเองครับ
number nine, Thiago. Number twenty-one, Darwin Núñez. Number eleven,
แล้วบอลมือของ Arsenal อีกแล้วครับเนี่ยอิมิสิ
Mohamed Salah. Number seven,
ออกไปฮะรอริมเส้นอีกแล้วครับผมมาร์ติเนลลี่
number seventeen.
ดูฮะพอจับบอลปุ๊บโยกหนีโยกหนีแล้วไปต่อเหลี่ยมบอลดี
Coming on the field, number three, number fourteen,
ดีอาร์สมามาโอกาสของคุณจอมครับ
Diogo Jota. Number twenty,
เล่นกับบอลลูกนี้แล้วยิงออกเข้าไปได้ครับลุยดิอาร์สดีสะใจสะใจสะใจ
number forty-eight.
โอ้ดูครับตั้งมาครับดีอาร์ส ฝากไว้แล้วตอกลูกส้นแล้วยิงสั้นนิ่งแบบโอ้โหมันรุนแรงเหลือเกินครับหมดสิทธิ์สำหรับรัมสเดลเอาละครับตีตื้นมาหนึ่งประตูต่อสองครับจากลุยส์ดีอาร์สครับคุณจอม เอาละฮะมีดุเดือดในช่วงท้ายเกมหรือเปล่า กำลังใจของคุณก้าความมั่นใจยังอยู่เหมือนเดิมแล้วครับมาติเนลลี่ ดึงหมุนหนึ่งรอบให้ที่จอร์จินโยจอร์จินโยเปิดได้เลี่ยนแล้วอืมฟาเบียวิล่าครับล้ำไปนิดหนึ่งฮะ ออกไปด้านกว้างนะครับออกไปด้านกว้างริมเส้นหรืออาจจะไปเส้นหลังแต่ไม่เปิดโด่งนะเปิดถึงเปิดโด่งก็เปิดแบบตักๆนะครับแต่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นการเล่นบอลกับพื้นมากกว่านะครับของของคุณก้าเนี่ย เหลือสิบนาทีสุดท้ายครับ โอกาสยังเปิดฮะ สำหรับแชมป์สมัยที่สิบสี่นะครับคุณจอมแต่ก่อนอื่นต้องตีเสมอให้ได้ก่อนครับเบิ้ลวันทูมากักโปโอ้โหโอ้โหโอ้โหเท่จังเลยแล้วบอลลูกเนี่ย ไม่เข้านึกว่าเข้าไปแล้ว ปั่นแบบแรงๆเหมือนกึ่งๆสนามนี่ก็ดึงออกมาโอ้โหเสียเหลี่ยมไปนิดนึงแล้วยิงลูกนี้โอ้โหนี่ว่าหายแล้วนั่น แม่มันไม่โค้งไม่โค้งนะ โอ้โหแล้วไม่ฉลับไม่อะไรเลยครับเป็นลูกตั้งเตะจากผู้รักษาประตูครับ โอ้โหอ่ะดูดูดูสวยเซตใหม่เซตใหม่นั่นเล่นกับบอลดูฮะโอ้โหดูกล้าเล่นนะกล้าเล่นกับหน้าบ้านตัวเองครับผมว่าแล้วไม่ได้ดึงอยู่หน้าบ้านตัวเองนะครับเพราะดึงให้แผงแนวรับ แผงมิดฟิลด์ของคุณจอมหลวมไปด้วยนะครับทำให้จังหวะบุกกลับมานี่คือต้องตั้งขบวนใหม่นะครับคุณจอมเนี่ย แนวรับการยืนนะครับไปฮะเอากลับคืนมาได้ครับคุณจอมมาแล้วครับประสบการณ์เราช่วยได้เยอะอยู่แล้วครับผมไม่ว่าจะเจอสถานการณ์แบบไหนการเบิร์สย้อนมาที่ การเบิร์สครั้งหนึ่งครับผมขวาขอแล้วครับไม่ให้ครับให้มาที่โรเบอร์สันมาดิอาร์สคืนที่โรเบอร์สันโรเบอร์สันจับยาวไปนิดนึงโอ้ยจับบอลยาวแบบนี้
There will be three minutes added time.
โอ้เก้า สิบนาทีครบแล้วครับสามนาทีอ้าวเพนี้เป็นของคุณจอมแล้วครับโอ้โหวืดมาวืดมาครับผม แล้วซาก้าดึงตรงนี้กระแทกตรงนี้โอ้โหจังหวะได้เปรียบครับซาก้าให้มาที่เวล่าครับฟาบิโอเวล่าข้างในมีเพื่อนรออยู่แล้วครับผมฟันได้กัดฟันสู้เลยครับ stamina หมดแล้วดึงเล่นมุมธงครับเล่นมุมธงซาก้าดึงม้วนจานเจ้าเป่าจบเลยโอ้โห โอ้มีโอกาสยิงแค่สองครั้งเท่านั้นเองนะครับสองตุงสองประตูครับผมฟังของคุณก้าครับทำสำเร็จครับโค่นแชมป์สิบสามสมัยอย่างคุณจอมลงแบบ เล่นด้วยความมั่นใจสุดๆนะครับน่าสนใจทีเดียวกับสำหรับสไตล์การเล่นนะครับใครที่เข้ามาชมคลิปนี้นะหวังว่าน่าจะได้วิธีการเล่นไปปรับแต่ง ให้กับตัวเองได้หลากหลายรูปแบบเหมือนกันเลยทีเดียวนะครับผมโอ้ยินดีด้วยสำหรับแชมป์หน้าใหม่นะครับของเราอีกหนึ่งคนนะครับคุณก้าส่วนคุณจอมก็ยังสุดยอดเหมือนเดิมแต่วันนี้ต้องยอมคุณก้าจริงๆนะครับผมฟุตบอลมีแพ้มีชนะไม่มีใครชนะเสมอไปไม่มีใครแพ้เสมอไปนะครับผมอ่ะมีไฟกันหรือยังฮะกดเข้าเกมเล่นกันเลยครับผมใครยังไม่ได้กดติดตามช่อง bomzaghi4 ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจด้วยนะครับเจอกันคลิปต่อไปครับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ